ฝั่งนี้เป็นทัวร์เต็มเลยพี่น้องที่จะขึ้นเรือนะ เต็มเอ่อ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
คนมาโฮมโตกันมองนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่ตังคูด
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งอ่าจุดรวมตัวของคน ห้างไอคอนสยามที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมารวมตัวกันพี่น้องทั้งด้านหน้าดังแล้วก็ในห้างอ่ะหลายขนาดเลย มาไอคอนสยาม ที่อื่นสงกรานต์ในกรุงเทพเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแค่ไอคอนสยามจนหอวันที่สิบเอ็ด โอ้โห ยังกระหึ่มคือเก่า
การแสดง
คนยังไร
The iconic multimedia
โอ้โห คน
ยิ่งใหญ่
เพราะว่า มีแต่มองนี่แหละที่แบบว่า
จุดประกายรอยยิ้มใหม่ที่แปลง
เขาเอียงเขาเอิญนะ วัน สุดท้ายในกรุงเทพอ่ะสิบหก
ที่หลากหลายมาลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม
คนเนี่ย
Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand, Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features, the latest of new smiles with the fun music box, perfectly combines the out 曼谷和泰国的旅游目的的吸引天地，The iconic 多媒体设着充满乐趣的华丽和和和善道完美结合
คน ภาษาจีน
音乐节奏，地图地相关。
คนในห้างก็หลาย ดูข้างในห้างนะพี่น้อง หลายเก่า ข้างนอกนู่นกระหึ่มกระหึ่ม โอ้ยคนลุกคนหลายค่ะ อันนี้อุโมงค์ ฝรั่ง ในห้างคนก็หลาย โอ้โหข้างนอกก็หลาย ไอคอนสยามแตกแล้วเมื่อนี้พี่น้องเนื่องจากว่า อันน่ะ มองอื่นหันเข้ายุดเบิดหันนะสงกรานต์จบแต่ว่าไอคอนสยามยังอยู่ ก็เลยมารวมตัวกันมองนี่ คน ไม่ได้อันน่ะนั่งมโหอหย่างเขาเอิญสังขารน่ะนะ ลงมาจากบันไดตัวนี้แหละ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มีคอนเสิร์ตอยู่ด้านใน
การสำเริงสำราญ
ออกมาค่ะ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวน
ให้หลงชม อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสาย
คนหลายขนาดเลยข้างในอ่ะ เปียกน้ำกันชุ่มฉ่ำ
นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็ยิ้ม งอ
ฝั่งนี้เป็นทัวร์เต็มเลยพี่น้องที่จะขึ้นเรือนะ
อยากจะขยับเลยขยับเลย
เต็มเอ่อ
อะไรนะ
ด้านหน้าเนี่ย
ถูก ถูกไอคอนสยามมีถูกนะ นี่ เลยครับตื่นเต้นมากๆแบบ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วพี่น้อง
สุดยอดเลยวันนี้คนแบบ
เด็กละ
ถึงนู่นเลยถึงนู่นเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคนละ
โยโยโย่ผมพวงอะไรแค่นะเฮ้ยแปดปีเลยเหรอครับไหนคุณเล่าเออเล่นสนุกมาก โดยเฉพาะเล่นกับไลฟ์ยูเนี่ย ไม่เวลาคุณเล่นคุณก็เล่นน้ำพอไม่ใช่เล่นกับใจไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ มายังไงวะ ผมว่าที่เป็นแฟนไม่ได้ครับ อ้าว มาอันไหนพี่นัทสักหน่อยแล้วกันรู้สึกไงครับพี่นัทได้มาเล่นที่ไอคอน
ไม่ไม่รู้
สุดท้าย
อ๋อเหลืออีกวันหนึ่งเนาะ
ในวันหนึ่ง
ก็สงกรานต์ปีนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆครับเพราะปีที่แล้วเลยไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมครับ ใช่ปีหน้าเจอกันอีกไหม อยากเจออยู่แล้วครับ
อะไรนะอยากใจค่ะ เอาเป็นแบบว่า
คนเยอะจริงๆพี่น้อง ข้างในน่ะเต็มเลยแล้วก็ข้างนอกก็เต็ม ทุกๆอันนะสถานที่ในกรุงเทพเปิดกระยุดแล้วเนาะจัดงานฮอดสิบหากระยุดแต่ในไอคอนสยามประยุทธ์คนก็เลยหลายเป็นพิเศษ ก่อนนะ เปียกเบิดแถวนี่ นะ